สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับยายผึ้งแบ่งปัน บ่ได้ไปถ่ายคลิปโดนแล้วเด้อค่ะ ตัวนี้พามาเบิงมือใหม่หัดเลี้ยงควายเด้อค่ะนี่ เพิ่นเพิ่งได้มา
เอาไปนอนได้อยู่
พิกัดบ้านเพิ่นก็อยู่บ้านโนนสว่างเด้อค่ะ ตำบลพรสวรรค์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล อยู่ใกล้ๆ บ้านหมู่บ้านยายผึ้งเองค่ะ แต่กี้เป็นหมู่บ้านเดียวกัน เดี๋ยวต้องไปถามเพิ่นก่อนเนาะค่ะ ว่าคิดจั่งใดจั่งมาเลี้ยงควายเด้อค่ะ เดี๋ยวไปทักทายแม่เจ้าของคอกควายเพิ่นก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะแม่ตุ้ม
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปจั่งใดมาจั่งใดคือมาเลี้ยงควายนี่
ว้าย จักหลามจังคือจังใดหลามอยู่บ้างบ่จัก
เพิ่งเคยซื้อมาเลยแม่นบ่
เพิ่งเขาก็เคยซื้อครั้งแรกนี่ล่ะ บ่เคยเลี้ยงมาอีกด้วย
โอ้
เคยเลี้ยงครั้งแรกนี่ นี่เบิ่งจับควายยังบ่เป็นอยู่นี่ ตื่นๆ อยู่
ได้มาจักมื้อละโตแม่ลูกนี่
สามมื้อ
สามมื้อ
ได้มาสามมื้อ หลานตัวนี้เพิ่งได้มาบ่ถึงชั่วโมงเอง
แม่นี่ได้มาบ่ถึงชั่วโมงเลยค่ะ จั่งใดคือเลี้ยง ลูกซื้อให้
ลูกซื้อให้
อ๋อ เพิ่นอยากให้เลี้ยง
แม่น
ลูกเฮ็ดงานหยังคะตอนนี้
ลูกเพิ่นก็เป็นครูค่ะ
อ๋อ เพิ่นก็เลยซื้อมาให้
แม่น
แม่ลูกนี่ซื้อมาแต่ไสคะนี่
อุดร
อุดร
แม่ลูกอุดร
ได้มาเท่าไหร่คะแม่ลูกนี่
99 พร้อมส่ง
99,000
99,000 พร้อมส่ง
พร้อมส่ง
ส่งถึงบ้าน
ลูกสาวเพิ่นค่ะนี่ ลูกสาวอายุเท่าไหร่นี่
1 ปีก็ 1 เดือน
1 ปี 1 เดือน ตัวนี้เป็นลูกแบบผสมโตมาแม่นบ่ค่ะ
แม่น ผสมโตตัวนี้
แม่เพิ่นท้องอยู่บ่ตอนนี้
แม่เพิ่นท้อง 4 เดือนครับ 4 เดือนแล้ว
แม่ท้อง 4 เดือน ท้องกับไผมาค่ะ
ครับ ดาวเหนือ
ท้องกับดาวเหนือเด้อค่ะ
อยากนอนน้ำมาจากเพิ่นฮ้อน พ่อน้ำ
อยากนอนก็นอน หนู
อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่คะนี่ ยืนอยู่นี่
ลูกที่สองครับ
ตัวที่สามในท้อง
แม่น
ที่สามในท้อง
อ๋อ 99,000 เด้อค่ะนี่ แม่ลูก เดี๋ยวเพิ่นมีอีกคมหนึ่ง เอ้ย เพิ่นมีอีกตัวหนึ่งค่ะ เพิ่นได้มาวางบ่ถึงชั่วโมงนี่ค่ะ นี่แม่นี่ค่ะ เท่าใดก็ค่ะแม่นี่
89,000
89,000
ส่งถึงที่
รวมส่งเรียบร้อย
ส่งเรียบร้อย
ตัวนี้มาแต่ไสตัวนี้
มาแต่มหาสารคามครับ
มาจากคนละหม่องแล้วค่ะ ใกล้ๆ กัน อุดรกับมหาสารคาม
โอ้ย
ลูกตัวที่เท่าใดนี่ค่ะ
ตัวนี้ลูกที่สอง
ลูกที่สองในท้อง ผสมหยังมาค่ะตัวนี้
ผสมกับเก้าเจริญครับตัวนี้
เก้าเจริญได้จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ 6 เดือนนะครับ 6 เดือนแล้ว
6 เดือนแล้ว เพิ่นฮ้อนเด้อค่ะ นี่เพิ่นสินอนน่ะ หางงามๆ ค่ะตัวนี้ ผสมเก้าเจริญแล้วเพิ่นเป็นลูกไผค่ะแม่นี่
นี่ใส่นอกบริเวณไป
บ่ได้เบิ่งคือกันเด้อค่ะ
ถึงใจมานะว่า
เพิ่งได้มาลูกชายซื้อให้หรือลูกสาว
ลูกสาวลูกสาว
ลูกสาวซื้อให้
ลูกชายนั่นละทั้งคู่
ลูกเขยนั่น
ลูกสาวก็ลูกเขยอยากให้เลี้ยงควายเพิ่นว่าแล้วก็เลยซื้อให้สองสามโตว
ใช่
สามตัว
สิซื้อมาอีกอยู่บ่บาน
น่าจะพ่อไปก่อน
เอาก่อนเบิ่งเบิ่งลูกมันก่อน
ถ้าเบิ่งลูกมันก่อนค่ะพ่อนะงามอยู่ค่ะแต่เนี่ย89,000พร้อมท้องจักเดือนก็
ท้อง6 เดือน
6 เดือนใกล้จะคลอดแล้ว
อืม
เดี๋ยวถ้ามันคลอดลูกจะพามาเบิ่งนะคะตอนนี้เพิ่นนอนน้ำเพิ่นหอน
เพิ่นถึงมาถึง
ได้ซื้อหรือยังนี่สามตัวนี่
ตัวนี้คำคูณ
คำคูณตัวพูดล่ะ
ตัวแม่นั่นเพิ่มทรัพย์
แม่เพิ่มทรัพย์ลูก
ตัวลูกก็ทวีทรัพย์
ทวีทรัพย์ เพิ่มทรัพย์กับทวีทรัพย์หญ้าก็หลายอยู่เนาะ
หญ้าน่ะหลายหลายอยู่นะก็ได้ปล่อยเลี้ยงอยู่
ได้เลี้ยงควายครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลยเด้นี่
อายุเท่าใดนี่ตอนนี้ เจ้านะ
แม่นี่บ่
<laughs>
57
57เลี้ยงควายครั้งแรกในชีวิต โดยลูกซื้อให้เลี้ยงพุ่นเนาะ
แม่น
เป็นยังไงตื่นเต้นบ่ย่านมันบ่
ย่านบ่ฮู้สิจับอยู่นี่
เดี๋ยวก็ชินแต่ว่าเป็นตะเลี้ยงง่ายค่ะ เบิ่งกระเชื่องอยู่เนาะ
บ่
บ่ถึงชั่วโมงเห็นกัน
บ่ถึงชั่วโมงพุ่นน่ะเห็นกันนี่
เย็นบ่เย็นบ่
เปิดน้ำใส่เลยค่ะ เพิ่นมีพลังงานแสงอาทิตย์ เปิดน้ำให้กล้วยนอน
ระบบก็ยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดดอกค่ะ เพราะว่ามันมาปุ๊บปั๊บนะ เดี๋ยวถ้าของถ้ายังเรียบร้อยแล้วก็สิมีระบบน้ำให้แบบดีๆนั่นแหละ
ก็สิอันปลูกหญ้าได้เนาะบัดเนาะ
ปลูกหญ้าที่นี่ไถตีไปแล้ว
คิดว่าจะเลี้ยงไปเรื่อยๆแม่นบ่
เลี้ยงไปเรื่อยๆไปตลอดนั่นแหละก็เป็นโครงการระยะยาวพุ่นล่ะ
เขาหางานให้เฮ็ดตอนเฒ่า
แม่น
อุ้ย <laughs> แม่นแล้ววะมาถ่ายให้เบิ่ง
พออยู่ว่างก็เลยเฮ็ดไปตัว
แต่กี้พอเป็นผู้ซอยเศร้าเป็นผู้ซอยเลยหางานให้เฮ็ดย่านพอว่างงาน เดี๋ยวสิพามาเบิ่งเรื่อยๆเด้อค่ะเพิ่นคลอดลูกก็จะพามาเบิ่ง
ขอดูแล้วมาเบิ่งใหม่
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ตุ่มกับพ่อผู้ซอยหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ